สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เข้ามายินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเข้าสู่ร้านปุกกี้หมามีลูกสองนะคะ แม่จ๋าวันนี้ร้านกี้มีคูปองฉ่ำๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่เลื่อนผ่านมาเจอไลน์นี้นะคะแพมเพิร์สไอชิโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะแม่แม่จ๋าจากปกติสองห่อราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบแปดบาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่สามร้อยสองบาทส่งฟรีมีปลายทางกดตะกร้าที่สองหรือว่าตะกร้าที่ปักหมุดตอนนี้ไว้ได้เลยนะจ๊ะแม่แม่จ๋ากดไปเลือกจิ้มไปเลือกไซส์ที่คุณแม่ต้องการได้เลยนะคะ งานตะกร้านี้มีครบไซส์ตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะแม่แม่จ๋าไซส์ใหญ่ขึ้นราคาเพิ่มขึ้นตามไซส์นิดหน่อยนะแม่นะไซส์ S แม่จะได้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดชิ้น ไซส์ M หนึ่งร้อยสี่ชิ้น ไซส์ L หนึ่งร้อยชิ้น เอ็กซ์ แอล เก้าสิบหกชิ้น สอง เอ็กซ์ แอล เก้าสิบสองชิ้น และไซส์ใหญ่สุด สาม เอ็กซ์ แอล ได้ไปทั้งหมด แปดสิบแปด ชิ้นถูกมากคุ้มมากค่ะแม่ เฉลี่ยแล้วตกชิ้นละแค่สามบาทเท่านั้นเอาอะไรมาไม่คุ้มแม่ราคานี้รีบกดรีบจิ้มไปตุนก่อนที่คูปองจะหมดนะคะแม่จ๋าวันนี้กี้มีคูปองฉ่ำๆให้กับคุณแม่ทุกท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอไลฟ์นี้ที่กดสั่งซื้อผ่านไลฟ์นะคะแม่จ๋า ถ้ากี้ลงไลฟ์ไปแล้วราคาเปลี่ยนไม่ได้ราคานี้นะคะแม่แม่จ๋ากดไปเลือกจิ้มไปเลือกได้เลยขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านที่อุดหนุนเข้ามานะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะแม่คุณแม่ท่านไหนไม่มั่นใจเรื่องไซส์เรื่องน้ำหนักหรือสนใจงานตะกร้าไหนสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกี้ได้เลยนะคะแม่จ๋าแพมเพิร์สไอชิเป็นแพมเพิร์สที่ผลิตและนำเข้าจากญี่ปุ่นตัวนี้ดูดซึมน้ำซับน้ำได้มากกว่า หกร้อยมิลลิลิตร ใส่ได้ยาวนาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงใส่นอนได้ตลอดทั้งคืนนะคะหรือบ้านไหนเนาะตอนกลางวันนะคะน้องฉี่บ่อยถ่ายบ่อยนะคะต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สบ่อยๆแม่จ๋าเอาตัวนี้ไปคือช่วย save ค่าใช้จ่ายได้เยอะมากน้องบางเบาใส่สบายเหมาะกับอากาศบ้านเรามากนะคะแม่แม่ตัวนี้เนาะได้ตัวนี้ไปคือช่วยลดค่าใช้จ่ายประหยัดได้เยอะเลยค่ะแม่เปลี่ยนบ่อยได้เลยคุ้มมากค่ะคุณแม่จ๋าชิ้นละแค่ สองถึงสาม บาทเท่านั้น สนใจรับโปรหนึ่งแถมหนึ่งกดตะกร้าที่สองไปได้รีบกดรีบจิ้มก่อนที่คูปองจะหมดนะคะแม่แม่จ๋าคูปองมีจำนวนจำกัดนะสำหรับคุณแม่ที่เข้ามาตอนนี้รีบกดรีบจิ้มไปก่อนได้เลยนะจ๊ะแม่แม่ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะหนึ่งแถมหนึ่ง สามร้อยสองบาทส่งฟรีมีปลายทางค่ะขอบพระคุณคุณแม่นะคะที่อุดหนุนเข้ามาขอบคุณมากเลยจ้ะแม่จ๋าส่วนตะกร้าที่หนึ่งจะเป็นงานแบบหนึ่งห่อหนึ่งแพ็คมีครบไซส์เหมือนกันนะคะแม่ตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทเท่านั้นค่ะแม่แม่จ๋า ส่วนตะกร้าอื่นๆนะคะ จะเป็นงานอีกหลายตัวหลายยี่ห้อที่กี้มาขึ้นให้คุณแม่ได้เลือกซื้อกันวันนี้นะคะ แม่จ๋ากดไปได้จิ้มไปได้เลยนะคะ แม่จ๋าบ้านไหนใส่แพมเพิร์สเปลือง เปลี่ยนแพมเพิร์สบ่อยมาเอาโปรวันนี้ไปคือถูกมากคุ้มมากแม่หนึ่งห่อหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทส่งฟรีมีปลายทางกดตะกร้าที่หนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งหรือสองห่อกดตะกร้าสองเลยแม่เริ่มต้นที่สามร้อยสองบาทเท่านั้นจากปกติสองห่อราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบแปดบาท ถ้าคุณแม่กดสั่งซื้อตอนนี้ในไลฟ์นี้เอาไปในราคาแค่สามร้อยสองบาทเท่านั้น กดติดตามเพื่อรับคูปองส่งฟรีก่อนทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณแม่จ๋าสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่กดติดตามวันนี้เอาคูปองส่งฟรีไปเลยหนึ่งใบเลยนะคะแม่แม่รีบกดรีบจิ้มไปก่อนที่คูปองส่งฟรีหรือว่าคูปองส่วนลดจะหมดนะคะแม่แม่จ๋าคูปองมีจำนวนจำกัดนะรีบกดรีบจิ้มไปตุนได้เลยตุนได้ตุนนะแม่นะราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะวันนี้มาขึ้นไลน์ให้กับแม่ได้มาเลือกซื้อเลือกดูกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพมเพิร์สไอชิยูมิโซกุดูดูเลิฟเฮลโลยานะหรือว่าจะเป็นแพมเพิร์สน้องใหม่ไฟแรงนะคะเป็นแพมเพิร์สเพนบอสนะจ๊ะแม่จ๋าตัวนี้หนึ่งห่อมีห้าสิบชิ้นทุกไซส์ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทกดเป็นตะกร้าที่สามไปได้เลยนะเป็นราคาเปิดตัวนะคะแม่จ๋าอันนี้เป็นราคาเปิดตัวนะต่อไปจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะรีบกดรีบจิ้มไปก่อนที่คูปองส่วนลดหรือคูปองส่งฟรีจะหมดได้เลยค่ะแม่แม่สำหรับแพมเพิร์สไอชิไม่มั่นใจเรื่องไซส์เรื่องน้ำหนักคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะแม่แม่จ๋าสำหรับน้องๆที่น้ำหนักตั้งแต่สามกิโลถึงหกกิโลเลือกไซส์ S ได้เลยไซส์ S จะเป็นแบบเทปติดสามารถปรับได้ตามขนาดตัวน้องเลยนะคะสามถึงหกโลเลือกไซส์ S ได้หกถึงสิบเอ็ดกิโลใส่ไซส์ M ได้เลยนะคะเก้าถึงสิบสี่กิโลใส่เป็นไซส์ L นะจ๊ะแม่ เอ็ม แอล มีให้เลือกสองแบบนะคะแบบเทปแล้วก็แบบกางเกงส่วนไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะน้องที่น้ำหนัก สิบสองถึงสิบเจ็ดกิโลเลือกเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล จะเป็นแบบกางเกงนะคะคุณแม่จ๋า สิบห้าถึงยี่สิบกิโลเลือกไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล สิบแปดถึงยี่สิบห้ากิโลเลือกไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล ได้เลยค่ะคุณแม่ส่วนน้องที่ตัวอ้วนจ้ำม่ำนะคะตั้งแต่ยี่สิบห้ากิโลถึงสามสิบห้ากิโลคุณแม่กดเป็นของยูมิโซกุคินโตะหรือว่าดูดูเลิฟได้เลยนะคะสามตัวนี้จะมีถึงไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล ใหญ่สุดนะน้องที่น้ำหนัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้ากิโลกดตัวนี้ไปได้เลยค่ะแม่แม่จ๋าขอบคุณคุณแม่ทุกท่านที่อุดหนุนเข้ามานะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ